มาที่อำเภอชะอำค่ะนายอำเภอชะอำนะคะเปิดตลาดนัดชุมชนคนรักชะอำขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอชะอำนายพิทยาวงไกลศรีทองในอำเภอชะอำเป็นประธานเปิดตลาดนัดชุมชนคนรักชะอำขึ้นตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและสร้างอาชีพสร้างรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการช่วยให้พี่น้องประชาชนได้มีเวทีในการที่จะจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรตามที่รัฐบาลมีนโยบายขณะเดียวกันทำให้มีช่องทางในการซื้อสินค้าที่มีคุณภาพในราคายุติธรรมและเป็นการช่วยให้พี่น้องประชาชนได้ประหยัดรายจ่ายและยังช่วยให้ผู้ผลิตได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนายพิทยาวงไกลศรีทองนายอำเภอชะอำยังกล่าวต่อนะคะว่ากิจกรรมครั้งนี้เพื่อพยายามหาช่องทางในการช่วยส่งเสริมในการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรให้ได้มากยิ่งขึ้นจะพยายามติดต่อกลุ่มที่มีเครือข่ายเพื่อที่จะไปช่วยกันจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรมากขึ้นและจะหาเครือข่ายที่จะกระจายสินค้าออกไปในขณะเดียวกันนะคะก็ช่วยพี่น้องเกษตรกรเพื่อลดค่าใช้จ่ายและต้นทุนนโยบายเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อที่จะลดต้นทุนให้มากขึ้นและยังช่วยให้พี่น้องได้ประหยัดในเรื่องของพลังงานในเรื่องของวัตถุดิบและเรื่องของระยะทางด้วยค่ะ
ครับก็เป็นการ ช่วยพี่น้องประชาชนให้มีเวทีในการที่จะจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรนะครับตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการเพิ่มรายได้แล้วก็ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นช่องทางให้ผู้ซื้อเนี่ยได้ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพในราคายุติธรรมนะครับสิ่งนี้ก็จะเป็นการช่วยให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ประหยัดรายจ่ายแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วย กลุ่มผู้ที่ผลิตเนี่ย ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ